ติดตามกันต่ออีกหนึ่งเรื่องค่ะ เป็นความคืบหน้าจากทางด้านของ AIRA นะคะ ที่ล่าสุดค่ะ ได้มีการร่วมลงนามกับ SMTBT นะคะ เข้าถือหุ้นบลจ AIRA สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเดินหน้าในธุรกิจ Wealth Management Private Fund ในไทยและญี่ปุ่นค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะมีการเปิดเผยจากทางด้านของคุณนลินีงามเศรษฐมาศประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Aira Capital จำกัดมหาชนหรือว่า AIRA มีการเปิดเผยนะคะว่าบริษัทได้ร่วมลงนามในสัญญาซื้อขายหุ้นกับ Sumitomo Mitsui Trust Bank ไทยจำกัดมหาชน หรือว่าที่ใช้ตัวย่อ SMTBT เพื่อเข้าถือหุ้นในบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน AIRA จำกัด ที่ใช้ตัวย่อว่า เอ ไอ เอ เอ็ม ค่ะ ในสัดส่วนร้อยละสิบของทุนจดทะเบียน ซึ่งเป็นการเสริมศักยภาพความแข็งแกร่งด้านการให้บริการทางด้านของการเงินและการลงทุน ด้าน Wealth Management และ Private Fund สู่การขยายฐานกลุ่มลูกค้าทั้งในประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น สำหรับ Sumitomo Mitsui Trust Bank หรือ เอส เอ็ม ที บี เป็นธนาคารชั้นนำของญี่ปุ่นค่ะ ที่ดำเนินการธุรกิจให้บริการทั่วโลก สนใจร่วมเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับ AIRA Group โดยเล็งเห็นถึงศักยภาพและความมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศญี่ปุ่น และสามารถรักษาการเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง แม้ต้องเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ
ค้าส่วนใหญ่ที่เป็น wealth ในญี่ปุ่นก็มีความสนใจที่จะซื้อตราสารทางการเงินในประเทศอื่นนะคะ ซึ่งถ้ามีคำแนะนำที่ดีจากบุคคลในประเทศเขาเอง จากธนาคารในประเทศเขาเองเนี่ยเขาก็จะมีความสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านของ Sumitomo Mitsui Trust Bank ในประเทศไทยเอง ก็ต้องการขยายฐานลูกค้าร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในลูกค้าฐานต่างๆเนี่ยในกลุ่มของ AIRA ก็สามารถที่จะเป็นลูกค้าของทางฝั่ง Sumitomo Mitsui Trust Bank ได้นะคะเพราะฉะนั้น in the future หมายความว่า portfolio ของเราจะต้องเติบโตขึ้นอย่าง significant นะอย่างมีนัยสำคัญ เพราะว่าได้รับการ support จากธนาคารนะคะ ธนาคารเองก็จะได้รับการ support จากทางเราด้วยนะคะ ที่จะมีการพัฒนาลูกค้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกันนะคะ
การเข้าร่วมลงทุนของ Sumitomo Mitsui Trust Bank ไทยในครั้งนี้นะคะ จะช่วยเสริมศักยภาพความแข็งแกร่งของทั้งสองบริษัท ต่อยอดการให้บริการทางการเงินและการลงทุน ในด้าน Wealth Management และ Private Fund สู่การขยายกลุ่มลูกค้าทั้งในประเทศและประเทศญี่ปุ่น ตอบโจทย์ความหลากหลายที่ครอบคลุมเทียบชั้นมาตรฐานโลกค่ะ
ถือเป็นการผสานศักยภาพความแข็งแกร่งของทั้งสองบริษัทนะคะ ในการต่อยอดธุรกิจ และในขณะเดียวกันค่ะ ก็ตอบโจทย์การบริหารความมั่งคั่งให้กับลูกค้าของทั้งสองบริษัทด้วยเช่นเดียวกันนะคะ